วันนี้พ่อบ้าน168จะแนะนำนี่สินค้ามาใหม่ Xiaomi ครับ เครื่องแช่เท้าสปาครับ ตัวนี้เป็น bubble นะ แล้วก็อุณหภูมิได้ถึง 45 องศาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ช่วงนี้เป็นช่วงยุคโควิดเนี่ย เราก็ไม่สามารถไปนวดทำสปาอะไรได้เราก็ home spa นะครับ ขอเสนอเลย นี่ครับ ร้อนแล้วก็ปรับ bubble ได้หลายระดับนะ ตัวนี้เป็นของ Xiaomi นะ นี่ของอย่างดีนะครับ มีประกันนะครับ ผมดูแล้วนี่ ราคา 999 990 บาท มีประกัน 1 ปีนะครับ ย้ำนะครับ บางค่ายที่เขาเอาเข้ามามีประกัน 1 เหมือนกันแต่เป็น 1 เดือน แต่ที่ผมสั่งมาจากร้าน Top Value เป็นสินค้าราคาดีนะ เพราะผมสั่งร้านนี้เป็นประจำนะเนี่ย ได้ Lazada Mall เลยนะ ตัวนี้ราคา 990 บาทนะครับ นี่หมายเลขเพิ่งสั่งซื้อมาค่าจัดส่ง 30 บาท แล้วที่สำคัญนะครับ นี่มีใบเสร็จรับเงินให้ด้วย หายากมากเลย เดี๋ยวนี้ร้านที่จะเปิดบิลใบเสร็จให้เลยนะครับ นี่ มีใบกำกับภาษีมาให้เลยนะครับผมปิดของผมก่อนนะ นี่เห็นไหมมีใบกำกับภาษีมาให้เลยครับ จากร้าน Top Value เนี่ยครับ Corporation สำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองสมุทรสาครนะครับเนี่ยครับ ราคาก็เท่านี้นะครับ มีผู้ส่งชัดเจน หลักฐานเก็บเนี่ย ผมปกติผมต้องปริ้นมานะ เพราะว่าเป็นหลักฐานเผื่อมีการคืน หรือของเสียหายเนี่ย แล้วเราต้องเวลาซื้อออนไลน์เราต้องเก็บกล่องไว้ด้วยนะ ผมยังไม่แกะเลยเพราะว่าผมดู จากเมืองนอกแล้ว เฮ้ย แม่งของดีว่ะ ไม่น่าเชื่อ ผมจะบอกว่า ของดีแล้วราคาไม่แรงด้วย แล้วมีประกันให้1 ปีเต็มเลยนะ เพราะผมใช้เครื่องสปามา ตอนนี้เดือนนี้ก็ซื้อไป4ตัวแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยากบอกว่า4ตัวเรียบร้อยแล้ว นี่จะตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ แล้วก็มันมีของ Xiaomi ตัวแพงกว่านี้อีกนะ แต่ว่าผมยังไม่ซื้อเพราะว่า ยังไม่มีโปร นี่ home spa ขอเสนอ นี่มาพร้อมคู่มือนะ ใหญ่นะ ผมขออนุญาตเอาออกนะ เพราะไอ้กล่องนี้เอาออกไว้ก่อนนะ มันใหญ่จริงๆ ใหญ่มาก แต่เก็บตรงโต๊ะ นี่ home spa ครับ ขอเสนอเลย Xiaomi ครับ Xiaomi นี่ โอ้โห ดูดีไฮโซมากเลยอะคุ้มราคาเนี่ย เฮ้ย มันดูดีจริงๆนะ ผมแกะนี่ก่อนนะ ขออนุญาตแกะนะ นี่ มันดูดีจริงๆนะ ผมจะว่ามันดูดีคือมันดูดีเลยเนี่ย นี่คือ home spa แล้วก็มันมีนวดเท้านะ แล้วที่สำคัญคือ bubble ผมต้องการใช้ในการแช่เท้า bubble นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะวัดก่อนอื่นเราต้องวัดไซส์ก่อน เป็นมาตรฐานว่าไซส์นี้มันเท่าไหร่นะ นี่ โอ้โหเลขแดงนะครับเลขมงคลครับนี่17ครับตัวถ้าไส้อ่ะ16นะแต่ขอบนี้17นิ้วนะครับย้ำ17นิ้วเนี่ยครับชัดเจน17นิ้วนะครับแล้วก็นี่สูงเท่านี้นะอันนี้ผมไม่ดึงมานะ ก็16นิ้วนะครับเลขลงมงคลเลขแดงเหมือนกันนะครับนี่ยังไงก็เลขแดง อ่ะทันไหมเดี๋ยวปรับกล้องกันแป๊บนึง โฟกัสดิลูก นี่16นิ้วครับประมาณ16นิ้วอ่ะ15 16นิ้วเพราะว่าผมเลยมานิดนึงอ่ะมันต้องประมาณ16นิ้วว่าเลขแดงเพราะปกติสินค้าคนจีนนะผมนะส่วนมากเลยนะเท่าที่ผมเจอนะ จะลงเลขแดงหมดส่วนมากเลยนะส่วนมาก ถ้าที่ไหนเขาเชื่อแล้ว นี่คือด้านหลัง มีที่พับมีอะไรให้ครบชุดโอ้ยมันสั่น มีที่พับมีอะไรให้ครบนะครับ โอ้นี่แล้วที่สำคัญ เขาเรียกว่าเวลาใช้งานนะนี่คือโหมดการพับเก็บนะครับหรือเราปลั๊กไฟนะเวลาใช้งานนะครับแกะแล้วดึงขึ้นนะครับผมจะให้ดูนะครับนี่ มันมีวิธีเก็บไอ้ตัวนี้ไม่ใช้นะเพราะว่าเป็นตัวเปิดนะครับผมขออนุญาตแกะออกนะ ตัวบอทอมนี่จริงๆคือนี่ เราก็จะใช้ วิธีดึงเอ๊ะทำไมมันต้องดึงขึ้นน่ะมันดึงขึ้นน่ะนี่ไงแล้วตัวนี้มันตัวล็อกนะเนี่ยล็อกขาเดี๋ยวผมขออนุญาต ยืน ดึงขึ้นนี่กดนะ นี่โอ้โหดูดีมากเลยแล้วก็เราก็ล็อกขาด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างนี้ปุ่มเนี่ยล็อกขา นี่ล็อกกันมันลงนะครับเห็นไหมครับกล้องเห็นไหม อ่ะเนี่ยคือล็อกขาด้านข้างแล้ว เดี๋ยวโฟกัสไม่ได้ โฟล็อกขานะมันนี่มีขาให้ล็อกสองข้างนะเนี่ย นี่แล้วเราก็ใส่น้ำไปเดี๋ยววันนี้ให้คุณนายสบายๆนะนี่ โอ้แล้วมีปุ่มกันยึดด้วย เพราะสินค้ามันดูดีจริงๆนะเฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ สินค้าราคานี้ดูดีมาก อ่ะเราแปะให้ดูดีนิดหนึ่งใส่กรอบให้กันน้ำกระเซ็น เวลาเขาแช่เท้านี่เผื่อจะวางของวางอะไรไว้ home spa วางขาวางอะไรก็ได้นะแต่ตรงนี้ห้ามเหยียบนะตรงนี้เขาย้ำคือห้ามเหยียบนะนี่สินค้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำเข้าไปนะ แล้วก็เปิดกันเลยแต่ว่าคราวนี้ผมขออนุญาตขอบคุณที่รับชมกันนะเพราะว่าผมจะใส่น้ำเทสของจริงเลยอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานเลยเนี่ยเดี๋ยวเดินไปเนี่ย โอเคคลิปนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวต่ออีกคลิปนะครับสวัสดีครับดีครับวันนี้พ่อบ้าน168นะครับจะมาถามเรื่อง Home spa ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากคลิปต่อของเมื่อวานนิดนึง ตัวนี้เป็นของ Xiaomi นะครับยุพินนะครับตัวนี้เป็นผมสั่งมาจาก Top Value ราคา 990 บาทครับ ตัวนี้ข้อดีนะครับมีประกัน1ปีนะผมย้ำนะมีประกัน1ปีแล้วร้านนี้เขาน่ารักนะเมื่อกี้ผมวางลงไปแล้วผมขออีกขยักนึง นี่ มี ใบกำกับภาษีให้ด้วย แล้วก็รับประกันสินค้า1ปีชัวร์เพราะบางที่นะ ผมไม่อยากบอกว่าประกัน1เดือนนะครับ แต่ที่นี่ร้านนี้นี่ผมให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยว มันเบอร์นี่ขออนุญาตครับเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ ตัวนี้มี ใบเสร็จรับเงินกำกับภาษีนะครับ นี่แท้ๆเลยนะครับ ราคาเท่านี้นะครับ รวมราคาสีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้ว แล้วที่สำคัญนะครับ มีประกัน1ปี เวลาคุณจะใช้ของอะไรคุณก็เก็บใบหลักฐานตัวนี้ไว้นะครับ เพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณมาก เวลาคุณ ซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ตัวนี้เรามากลับกันต่อ โอเค Home spa วันนี้เราเติมน้ำนะ ข้อดีของ Xiaomi ตัวนี้นะ มันจะมีเขียนว่า max ด้วยนะ เราถามเติมมา อุ้ยน้ำอุ่นมากเลยอะ ฟินเท้าเลยอะโอ้โหฟินมือฟินมือฟินมือ นี่ที่สำคัญใช้งานง่าย ยกแค่ยกปรับระดับขึ้นมานะ แล้วมันมีปุ่มให้กดแค่นี้เองปุ่มเดียว basic เลย กดแรกนะครับ ก็คือถ้ากดแรกนะไฟเป็นสีแดงเห็นไหมเดี๋ยวผมกดหยุดก่อนเอาใหม่ตอนนี้คือนิ่งอยู่นะ คือกดนิ่งอยู่หยุด นะครับ กดสีแรกนะครับ กดสีแรกก็คือ สีแดงก็คือทำความร้อนนะครับทำความร้อน นะครับ แล้วก็กดครั้งที่2ครับ คลิกครั้งที่2กดปุ่มอีกทีนึงเฮ้ย bubble มานี่ฟินเท้ามากเลยนะ โอ้โหฟินมือฟินมือ อุ่นๆนะเนี่ยหูน้ำ40 องศาแน่นอน 40 กว่าองศา เครื่องตัวนี้มันได้ถึง 45 องศานะครับ เป็น auto นะครับ แล้วก็เนี่ย บุ๊บบุ๊บบุ๊บสังเกตไหมครับ Home spa นะครับ แล้วที่สำคัญเวลา เราใช้เครื่องนี้นะ นี่ผมแนะนำ Home spa เกลือฮิมาลัย ตัวนี้เป็นของ ฮิมาลัย Pink Salt นะครับ คือเกลือฮิมาลัย นี่คือเกลือชมพูเอาว่าภาษาง่ายว่าเกลือชมพู อันนี้ made in สั่งนำเข้าจากเมือง ปากีสถานนะครับชัดเจนเห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่นำเข้าจากปากีสถานนะครับ มีอย.ด้วยนะครับ เฮ้ยเขาเอาไปบริโภคเกลือกินให้วินมาใช่ อันนี้คือเกลือกินนะ แต่ผมเอามาแช่เท้านิดนึงเพราะว่า Home spa เกลือฮิมาลัย วิธีแช่ของผมนะ ผมก็ตักตรงนี้นะครับ เอาไปช้อน2ช้อนแล้วก็แช่เท้านะครับ กับมีบางคนชอบอีกอันหนึ่งคือผมแนะนำ นี่เกลือสมุนไพรสูตรดีท็อกนะครับ ของร้านเนี่ยครับ ร้านนี้ราคาดีมากเลยนะ แล้วก็แช่เท้าเนี่ยครับ แต่ว่า ปกติเขาแช่ตะตุ่มเนี่ย ผมก็แช่แค่เท้าเนี่ยนะ10 ซองเขาขายเป็นแพ็กเกจนะเนี่ยส่วนผสมหลักคือไพล การบูนเนี่ยตามนี้แหละครับ แล้วก็เกลือทะเล แล้วที่สำคัญผมจะผสมนี่ ดอกเกลือครับ ดอกเกลือเวลาเราไปที่ไหนเราจะซื้อดอกเกลือ ผมจะซื้อดอกเกลือเก็บไว้ เราผ่านที่ไหนเราก็ซื้อแล้วก็ใช้ ถ้าบางคนชอบสมุนไพรจีน ผมแนะนำเจ้านี้เลยนะครับ นี่ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงเลย เริ่มเสียงดังแล้วอ่ะ นี่ ใช้ของนานจิ้งนานจริง นานจริงร้านนี้ขายดีนะ รีวิวเยอะมากแล้วก็เป็นสินค้าของคนจีนที่ขายดีจริงๆนะครับก็คลิปนี้ก็ถามว่า feeling การตัดนะผมว่าปกติเนี่ย15 นาทีถ้าผมจำผิดดูจาก manual นะผมเคยอ่าน ผมอ่าน manual รู้สึก15 นาทีนะเขาจะให้ manual มาด้วยนะครับ นี่เล็กๆนะครับแต่ว่าเป็นภาษาจีนผมจำไม่ได้ว่าเป็นไงแต่ผมดูจากรีวิวของเมืองจีนละ สรุปสินค้านี้อันนี้เป็นสินค้า top hit นะถ้าหลุดจากเครื่องนี้ไปแล้วมันจะเป็นอันหนึ่งก็คือที่เป็นลูกกลิ้งครับลูกล้อของ MI เนี่ยราคาประมาณ 5,000-6,000 บาทถ้าตัวท็อปนี้ 6,000-7,000 บาทนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า Home spa ราคาประหยัดยุคโควิด 3 ผมเลยซื้อตัวนี้ให้เลยดีกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามีตัวอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ให้แม่บ้านเวลาใช้งานอุ่นนะครับเนี่ยอุ่นมากเลยนะ ผมไม่มีตัว thermal sensor เฮ้ยมีเดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมหยุดก่อนแล้วก็ไป thermal มันแป๊บนึงนะครับ โอเคภาคต่อครับภาคต่อ ผมไปหาอุ้ย low bat <laughs> นี่คือเทอร์โมมิเตอร์ครับตัวนี้มีใบอย่างดีนะครับเป็นอย่างดีนะครับ ผมซื้อมาช่วงโควิด เราให้ดูองศานี่เคยแนะนำนะครับนี่นะครับ ตอนเนี้ยเดี๋ยวดูเป็นนิดนึง แบตเตอรี่หมด37แล้วเนี่ยตอนนี้37อยู่นะ เดี๋ยวค่อยๆขึ้นนะครับผมบอกค่อยๆขึ้นเพราะตอนนี้มันร้อนละร้อนมือผมละผมรู้มันร้อน ตัวนี้อุณหภูมิได้ถึง40กว่าองศาเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับมันเตือนว่าอุณหภูมิคุณมีไข้แล้วครับ นี่สเปคในสเปคนะผมดูในสเปคได้ถึง45องศาเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยไหมค่อยๆขึ้นละ39แล้วเดี๋ยวผม40มาแล้วเห็นไหมครับผมเปิดแป๊บเดียวนะเพราะเมื่อกี้ผมปิดนะเมื่อกี้เดินไปช่วงรีวิวผมปิดเครื่องนิดนึง นี่มาแล้วมาแล้ว43แล้ว ขึ้นไปไหม40 40นี่ถือว่าร้อนนะ45นี่คือ บางคนสะดุ้งนะผมใช้คำว่าสะดุ้งเลยผมเคยโดน45องศาสะดุ้งเลยเพื่อ ปกติก็ประมาณ40อ่ะ กำลังดี ผมว่าตัวนี้ได้40แล้วแหละสเปคจริงใช้งานจริงเนี่ยให้ดูนะครับสเปคจริงใช้งานจริง40องศาขึ้นไหมไม่ขึ้นละนิ่งละ 40.4 นิดนึงเดี๋ยวลองทิ้งสักพักนึง ทิ้งอีกสักพักนึงขออนุญาตแป๊บนึงดูดิขึ้น44ไหม นี่ ไอ้ขึ้นว่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว41โอ้ยนี่อุ่นๆเลยเนี่ย เห็นไหมมีไอออกมาเนี่ยเดี๋ยวดูมีไอออกมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยผมไม่ดูกับไฟนะเพราะว่าเรากดไฟแค่นี้นะ42แล้วโอ้โหขึ้นจริง เฮ้ย 42นี่อุ่นๆเลยนะอุ่นๆแบบนิดนึงนะ เดี๋ยวผมลองแป๊บหนึ่ง45ป่ะ45นี่สะดุ้งเฮือกเลยนะ ผมเคยโดน ไอ้เครื่องเก่าๆผมไอ้ตัวนั้นนะครับ โดนไป44องศานี่ก็ต้องยกขาขึ้นแล้วแหละ เพราะมันร้อนจริง 45นี่บางทีแป๊บหนึ่งก็ต้องยกออกแล้ว เพราะมันจะเริ่มบวมละ นี่ เดี๋ยวเรา home spa คุณแม่บ้านกันวันนี้โหแม่บ้านฟินแน่นอนครับ ซื้อให้นะครับ ผมแนะนำถ้าใครมีแม่บ้านมีอะไรนะครับ กลับมาจากทำงานเดินไม่เมื่อยล้านะ แช่ก่อนนอนนิดนึงนะ แต่ควรผมแนะนำไม่ควรเกินแช่ตอนทุ่มหนึ่งนะ สักแช่สัก5-6 โมงกำลังดีนะ ถ้าแช่2 ทุ่มมันไม่ค่อยดีแล้ว เพราะมันน้ำเย็นแล้ว เหมือนกับเวลาในการชีวิตอะอาบน้ำอย่าเกินทุ่มหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้น high แล้วเห็นไหมมันปี๊ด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  high เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ อุณหภูมิ high แล้วมัน error แล้วครับ ไหนดู error ต่อไหมไปต่อไหม ไม่ต่อครับ มันหยุดครับ มันบอกว่า high ครับ แน่นอนว่าอุณหภูมิตอนนี้เกิน 42 องศาจุด5แน่นอนครับ confirm ครับ แต่ถึงเท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะว่ามิเตอร์ตัวนี้ทำได้แค่นี้นะครับ หมดละ เห็นไหม ดูสิ เดี๋ยวเราลองอีกทีหนึ่งมันไม่ยอมลง มันยัง high อยู่เลย 37นะจิ้มจิ้มอีกทีหนึ่งอ่ะ ดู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 10ไป 42.5 43 ครับ 42.9 เกินแน่นอนแล้วครับ สเปคนี่คือ 45 องศานะเนี่ย เครื่องมันร้อนแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเปิด bubble นะโหฟินฟังเสียงฟิล์มนะไม่ต้องซื้อเครื่องแพงเลยนะ โอ้ เฮ้ยมันแรงจริงนะ ผมจะวัดยังไงความสั่นสะเทือนดีเลย หาอุปกรณ์มาวัดดู เอาเป็นว่ามันแรงอ่ะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันแรงจริงอ่ะ มันบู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 นี้แรงนะ คราวนี้เราก็จะทำให้ดูที่คุณภรรยาว่างไหม คุณภรรยาว่างอยู่ เดี๋ยวเราทำ home spa ให้คุณภรรยาครับ ใส่เกลือหิมาลัยนิดนึงนี่เปิดเลย เปิดโชว์นี่ นี่นะ เราก็ตัด ใส่เลย เครื่องใหม่มาละ ของเล่นมีละ เราก็ทำให้คุณภรรยาดีกว่า นี่ใส่เข้าไปหลอกนิดนึงครับ ก็ประมาณเท่าที่เห็นนะครับ นิดนึงผมก็ใส่ไปนิดนึงครับ เพราะว่า ถูกนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับ ผมซื้อมาในราคา นี่ผมใส่เยอะไปเลยเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ากิโลร้อยว่ะ ไอ้เนี่ย100อ่ะ ผมจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็80 บาทเนี่ยครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปหา โอ้เอายกให้เขาเลยดีกว่า เดี๋ยว ว้าว วันนี้คุณภรรยาติดงานอยู่โทรศัพท์กันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนี่ สรุป confirm นะเดี๋ยวลองดูอีกทีอุณหภูมิหลังจากเปิด bubble นะอุณหภูมิได้เท่าไหร่ ลองดูนะครับ มันยัง high อยู่เลยยังมันค้างอยู่ยังค้างอยู่37นะ ดู หลังจากเปิด bubble แล้วนะ 41.8 41.9 42.0 42.1 42.2 ขึ้นไหมขึ้นไหม 42.2 ครับ มันเตือนแล้วมันร้องปิ๊ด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 แล้วไม่ไหวแล้วเครื่องรับไม่ไหวแล้วมันบอกครับเครื่องรับไม่ไหวแล้ว เครื่องรับไม่ไหวแล้ว มันบอก 42.2 อ่ะเสานิ่ง 42.7 ครับ 42.9 8แล้ว8 42.8 ขึ้นไหม 42.9 ครับ confirm 42.9 high ครับตอนนี้ 43 เรียบร้อยครับอุณหภูมิผ่านเรียบร้อยแล้ว 43 องศานะครับแน่นอนนะครับเกินแล้วนะครับมันต้องเกินกว่านี้นะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็สินค้าเป็นสินค้าที่ตรงตามสเปคครับ แล้วก็มีการรับประกันขาย1ปีนะครับผมอย่าลืมนะครับอ่ะถ้ากลับไปดูหนึ่ง สินค้าจากร้าน Top Value นะครับราคา 990 มีประกัน1ปีพร้อมแพ็กเกจผมก็นี่ผมวางไว้นี่หนึ่งนี่เต็มไปหมดเลย วันนี้ผมซื้อของมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็ต่อนะครับ โอเควันนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะครับ นี่คืออะไรผมลืมไปนี่คืออะไรนะนี่สเปคมันดีมากเลยทำรีวิวกันหนึ่งแล้วกันก็ขอนี้ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เราเป็นลองของจริงละเมื่อกี้เรา3คลิปเราแยกคลิปนะคลิปแรกเป็นคลิปเปิดกล่องว่าในกล่องประกอบด้วยอะไรบ้างคลิปที่2คือคลิปการใช้งานแล้วก็วัดอุณหภูมินะครับคลิปที่3ตอนนี้คือคลิปลองของจริงแล้วนี่ MI นะ999 บาท ดีมากเลยอะเมื่อกี้ผมลองไปรอบแล้วอันนี้รอบ2นะ วิธีใช้นะเปิดปุ่มข้างๆก่อนอยู่ข้างล่างนะแล้วก็เปิดนะเปิดอันแรกคือเขาเรียกว่า ความร้อนแต่ไม่มี bubble อุณหภูมิได้ถึงเกิน43นะเพราะว่าเราวัดกันแล้วว่าเกิน13เกิน43แน่ๆตามสเปคได้ถึง44 45นะตาม manual นะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งคือ bubble นี่ โอ้โห เฮ้ยมันแรงจริงนะแล้วมันฟินมากเลยเมื่อกี้ผมลองแช่แล้วอ่ะเนี่ยนี่รอบที่2เลยนะ ล็อตนี้ผมใส่เกลือชมพูนะครับโอ้โหอุ่นเท้ามากเลยอ่ะ อยากให้ชมจริงอยากให้ลองอ่ะของดีราคาถูกราคาไม่แรงนะ แล้วก็มีประกันการขาย1ปีมีใบเสร็จ มีบิล VAT 7% ด้วยนะครับ สั่งจากร้าน Top Value นะครับคุณลองสั่งดูก็ได้นะผมคิดว่าดีมากเลยสินค้านี่มีที่วางของวางเบาๆกันน้ำกระเซ็นนะเนี่ย นี่อ่างเนี่ยโอ้โหฟินมากเลย ไม่รู้จะพูดว่าไงเดี๋ยว มันอุ่นอะ นี่ผมใส่ทำแม็กนะถ้าใส่แม็กผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะรับน้ำหนัก เกินไปอะผมคิดว่าข้าวนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแช่เท้าแล้วเนี่ยปกติแช่เท้านะผมแนะนำประมาณ 10-15 นาทีนะครับหรือบางครั้งก็ 15-20 ก็ได้แล้วแต่ว่าความเมื่อยล้าของขานะครับแต่ปกติผมแนะนำถ้าท่านมีเครื่องใหญ่นะให้แช่ถึงน่องเลยนะครับเพราะมันจะนิ่มมันจะอุ่นมากเลยแต่ตรงนี้ผมถือว่าโอเคแล้วในราคาเท่านี้นะครับโปรเจกต์ต่อไป MI 5,000 กว่าบาท ใจเย็นๆนะครับใจเย็นของแพงต้องรอ อีกไม่นานผมได้ซื้อแน่ๆ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวแบบ MI นะโหเป็นเก้าอี้แบบนั่งได้ด้วย ใช่ถึงน่องเลยอะ แล้วก็มีนวดเท้าหมุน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 ทำความสะอาดได้ด้วยโหสเปคดีมากเลยแต่ราคามัน แรงไปนิด ผมรอประหยัดรอโปรแป๊บนึงก่อนนะครับ อาจไม่แน่ก็12เดือน12นู้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อมาลองกันลองให้หมดเลยเป็น home spa เนี่ย ช่วงโควิดแม่งไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็มานั่งแช่เท้าในบ้าน home spa กันนะครับ โอเคคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ วันนี้เราเป็นลองของจริงละเมื่อกี้เรา3คลิปเราแยกคลิปนะคลิปแรกเป็นคลิปเปิดกล่องว่าในกล่องประกอบด้วยอะไรบ้างคลิปที่2คือคลิปการใช้งานแล้วก็วัดอุณหภูมินะครับคลิปที่3ตอนนี้คือคลิปลองของจริงแล้วนี่ MI นะ999 บาท ดีมากเลยอะเมื่อกี้ผมลองไปรอบแล้วอันนี้รอบ2นะ วิธีใช้นะเปิดปุ่มข้างๆก่อนอยู่ข้างล่างนะแล้วก็เปิดนะเปิดอันแรกคือเขาเรียกว่า ความร้อนแต่ไม่มี bubble อุณหภูมิได้ถึงเกิน43นะเพราะว่าเราวัดกันแล้วว่าเกิน13เกิน43แน่ๆตามสเปคได้ถึง44 45นะตาม manual นะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งคือ bubble นี่ โอ้โห เฮ้ยมันแรงจริงนะแล้วมันฟินมากเลยเมื่อกี้ผมลองแช่แล้วอ่ะเนี่ยนี่รอบที่2เลยนะ ล็อตนี้ผมใส่เกลือชมพูนะครับโอ้โหอุ่นเท้ามากเลยอ่ะ อยากให้ชมจริงอยากให้ลองอ่ะของดีราคาถูกราคาไม่แรงนะ แล้วก็มีประกันการขาย1ปีมีใบเสร็จ มีบิล VAT 7% ด้วยนะครับ สั่งจากร้าน Top Value นะครับคุณลองสั่งดูก็ได้นะผมคิดว่าดีมากเลยสินค้านี่มีที่วางของวางเบาๆกันน้ำกระเซ็นนะเนี่ย นี่อ่างเนี่ยโอ้โหฟินมากเลย ไม่รู้จะพูดว่าไงเดี๋ยว มันอุ่นอะ นี่ผมใส่ทำแม็กนะถ้าใส่แม็กผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะรับน้ำหนัก เกินไปอะผมคิดว่าข้าวนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแช่เท้าแล้วเนี่ยปกติแช่เท้านะผมแนะนำประมาณ 10-15 นาทีนะครับหรือบางครั้งก็ 15-20 ก็ได้แล้วแต่ว่าความเมื่อยล้าของขานะครับแต่ปกติผมแนะนำถ้าท่านมีเครื่องใหญ่นะให้แช่ถึงน่องเลยนะครับเพราะมันจะนิ่มมันจะอุ่นมากเลยแต่ตรงนี้ผมถือว่าโอเคแล้วในราคาเท่านี้นะครับโปรเจกต์ต่อไป MI 5,000 กว่าบาท ใจเย็นๆนะครับใจเย็นของแพงต้องรอ อีกไม่นานผมได้ซื้อแน่ๆ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวแบบ MI นะโหเป็นเก้าอี้แบบนั่งได้ด้วย ใช่ถึงน่องเลยอะ แล้วก็มีนวดเท้าหมุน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 ทำความสะอาดได้ด้วยโหสเปคดีมากเลยแต่ราคามัน แรงไปนิด ผมรอประหยัดรอโปรแป๊บนึงก่อนนะครับ อาจไม่แน่ก็12เดือน12นู้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อมาลองกันลองให้หมดเลยเป็น home spa เนี่ย ช่วงโควิดแม่งไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็มานั่งแช่เท้าในบ้าน home spa กันนะครับ โอเคคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ